สวัสดีครับ ผมนายชวนากร วัฒนา มหกทับสองเลขที่สี่นะครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบเลขยกกำลังโอเน็ตปีห้าศูนย์นะครับ ข้อสองนะครับแปดกำลังสองส่วนสามส่วนด้วยรากที่สี่ของร้อยสี่สิบสี่คูณด้วยสิบหกเอ้ยคูณด้วยสิบแปดกำลังหนึ่งส่วนสองส่วนด้วยรูทหกนะครับ มีค่าเท่ากับเท่าใดนะครับ ตั้งโจทย์ก่อนนะครับ ก็จะแปลงให้ฐานมันเป็นฐานฐานสองครับ ตรงแปดก็จะได้สองกำลังสามทั้งหมดกำลังสองส่วนสามนะครับ ส่วนร้อยสี่สิบสี่ก็จะได้รากที่สี่ก็คือเอ่อสิบหกคูณกับเก้านะครับ ส่วนมันนี้ก็จะได้สองคูณเก้าครับ ทั้งหมดกำลังหนึ่งส่วนสองครับ ส่วนด้วยรูทสองคูณสามครับ ก็จะทำก็คือสามทับทำจากอะไรเป็นสองกำลังสองนะครับ ส่วนด้วย อืม มันก็จะได้สี่กำลังหนึ่งส่วนสองครับ อันนี้ก็จะได้สามกำลังหนึ่งส่วนสองครับ คูณกับ เอ่อ รูทสองครับ คูณกับสามส่วนด้วยรูทสองคูณรูทสามครับ รูทสองตัดรูทสองได้ครับ ตัวนี้ก็จะได้เท่ากับสี่ส่วนสองรูทสามครับ คูณกับสามส่วนรูทสามครับสองตัดกับสี่นะครับ ก็เหลือสองครับ เป็นสองส่วนรูทสามคูณกับสามส่วนรูทสามนะครับ มันก็จะได้หกส่วนรูทเก้านะครับ รูทรูทเก้ามันก็จะได้สามก็จะเป็นหกส่วนสามหรือเท่ากับสองอะครับ ตอบข้อสามครับปีห้าศูนย์เหมือนกันครับ ข้อห้าครับ ถ้าสามบวกสามส่วนแปดทั้งหมดกำลังสาม x เท่ากับสิบหกส่วนแปดสิบเอ็ดแล้ว x มีค่าเท่ากับเท่าใดนะครับ วิธีทำนะครับ ตั้งโจทย์ก่อนครับ เราก็ทำให้ตัวในวงเล็บมันมีค่าเท่ากันนะครับ ก็จะได้ ยี่สิบสี่ส่วนแปดบวกสามส่วนแปด ทั้งหมดกำลัง สามเอ็กซ์ ครับ เท่ากับ สิบหก ก็คือ สองกำลังสี่ครับ ส่วนสามกำลังสี่ครับ เอาวงเล็บคูณกันนะครับ ก็จะได้ ยี่สิบเจ็ดส่วนแปด คูณกับ สามเอ็กซ์ ครับ ก็เท่ากับ สองส่วนสามทั้งหมดกำลังสี่ครับ ทำให้เป็นฐานเหมือนกันนะครับ มันก็จะได้ ก็จะได้ สามกำลังสามนะครับ ส่วนด้วยสองกำลังสามครับ คูณทั้งหมดกำลัง สามเอ็กซ์ ครับ เท่ากับ สองส่วนสามทั้งหมดกำลังสี่ครับ มันทั้งหมดก็จะได้ สามส่วนสองกำลัง เก้าเอ็กซ์ ครับ เท่ากับ สองส่วนสาม กำลังสี่ครับ ทำให้ สองส่วนสามเป็นสามส่วนสองนะครับ กับเศษเป็นส่วนก็จะได้ สามส่วนสองกำลัง เก้าเอ็กซ์ เท่ากับ สามส่วนสองกำลังลบสี่ครับ เลขฐานเท่ากันแล้วจับ ในยกกำลังเท่ากันครับ เก้าเอ็กซ์ เท่ากับ ลบสี่ x เท่ากับลบสี่ส่วนเก้าครับ ตอบข้อหนึ่งนะครับ ในปีห้าหนึ่งนะครับ ถ้า รูทแปดส่วนหนึ่งร้อยยี่สิบห้าทั้งหมดกำลังกำลังสี่เท่ากับสิบหกส่วนหกร้อยยี่สิบห้าส่วนหนึ่งส่วน x แล้ว x มีค่าเท่ากับเท่าใดนะครับ วิธีทำนะครับ ก่อนอื่นเลยตั้งโจทย์ก่อนครับ ก็ มันก็จะได้ แปดส่วนหนึ่งร้อยยี่สิบห้า กำลังหนึ่งส่วนสองครับ แล้วก็กำลังสี่ครับ มันก็จะเท่ากับ อืม สี่กำลังสองส่วนยี่สิบห้ากำลังสองทั้งหมดกำลังหนึ่งส่วน x ครับ สี่จากกับสองก็เหลือสองนะครับ มันก็จะเป็นแปดส่วนหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ทั้งหมดกำลังสองเท่ากับ สี่กำลังสองส่วน ยี่สิบห้ากำลังสอง กำลังหนึ่งส่วน x ครับ ทำให้เลขฐานเท่ากันนะครับ มันก็จะได้ สองกำลังสามส่วนห้ากำลังสามครับ ทั้งหมดกำลังสองเท่ากับ สองกำลังสี่ส่วน ห้ากำลังสี่ทั้งหมดกำลังหนึ่งส่วน x ครับ ที่ฐานเท่ากันแล้วนะครับ มันก็จะได้สองส่วนห้า ทั้งหมดกำลัง หกครับ เท่ากับ สองส่วนห้า กำลังสี่ส่วน x ครับ เลขฐานเท่ากันแล้วจับเลขยกกำลังเท่ากันครับหกเท่ากับสี่ส่วน x x เท่ากับสี่ส่วนหกเท่ากับสองส่วนสามครับ ตอบข้อสองนะครับ วันนี้โอเน็ตปีห้าแปดนะครับ ถ้า a เป็นจำนวนจริงบวกแล้ว รากที่สามของ a แล้วรากที่สามของ a อีกทีหนึ่งมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับ ตั้งก่อนนะครับ เท่ากับ ทำทีละขั้นนะครับ มันก็จะได้ ทำอีกขั้นหนึ่งครับ มันก็จะได้ a คูณกับ a หนึ่งส่วนสามครับกำลังหนึ่งส่วนสามทั้งหมดเอาหนึ่งส่วนสามคูณเข้าทั้งหมดนะครับ ก็จะได้ a กำลังหนึ่งส่วนสามคูณกับ a กำลัง หนึ่งส่วนเก้าครับ คูณกันเลขฐานเท่ากันจับมาบวกกันนะครับ มันจะได้ a กำลัง หนึ่งส่วนสามบวกหนึ่งส่วนเก้าครับ มันก็จะได้ a สามส่วน เก้านะครับ ทั้งหมดกำลังเก้านะครับ บวกหนึ่ง ก็จะได้ a กำลังสี่ส่วนเก้าครับ จบแล้วครับ ขอบคุณครับ